เทอร์มินอลอโศกครับผมใช่ครับชั้นหกครับผม
สวัสดีครับ ผมช่างเป้จากร้าน Smile IT Service นะครับ
ครับ
วันนี้ก็มีเคสเป็นตัว macbook สิบหก
เดี๋ยวติดต่อมาอีกทีได้ครับผม
นิ้วนะครับ โมเดลเครื่องเป็น เอ สองหนึ่งสี่หนึ่ง นะครับ มาในอาการเปิดไม่ติดนะครับ แต่ว่าตอนเราเปิดเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์นะครับ ที่เป็นแบบว่า สัญลักษณ์แบตเตอรี่หมดอยู่นะครับ มันเป็นอาการแบบชาร์จไม่เข้านะครับ เวลาเราเสียบ เสียบตัวเช็คกระแสนะครับ ก็จะขึ้นแค่ ยี่สิบ โวลต์ แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์ แอมป์เลยนะครับถ้าดูจากตรงนี้
หนาว
ก็จะมีตัวเช็คกระแสอยู่นะ
ไอ้เครื่องนั้นไงที่วันนั้นเปลี่ยนแล้ว error เหมือนเดิม
มา
ที่ว่าผมยก NAND ตาย
ก็อันนี้ก็แก้ในเรื่องของตัวเมนบอร์ดนะครับ
จำได้ปะ
ที่ชาร์จไม่เข้าเกี่ยวกับ
แต่ว่า
ชัวชุด ยู เอส บี Type C นะครับ
มันม
มันีมีอาการช็อตอยู่เลย
NAND ที่วันนั้นจะให้หนาวยกแต่ว่า
ทำให้ ทุกพอร์ตเนี่ยไม่ไม่สามารถชาร์จได้นะครับ
ยังไม่ได้ยกไม่ได้เอาไม่ได้ยก
ก็ทำการ แก้ในส่วนนั้นไปนะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ
เดี๋ยวจะให้ลองยกดูมันน่าจะเป็น NAND ห้าน้อยหนึ่งสองห้าหนึ่งสอง
มันมีอาการเสียด้วยนะครับ
ครับได้เอ่อพี
ตัวแบตเตอรี่เนี่ยมันมีอาการ
่ยัด
ขึ้น service แบตเตอรี่ด้วยนะครับทำให้ระบบชาร์จมันชาร์จไม่ได้
อยากได้ เบาะอะไหล่ เอสอีสาม
ชาร์จไม่เข้าด้วย
หาหาที่ไหนได้บ้าง
เอส อี เอส อี สาม
เนี่ย
อันนี้งานงานร้านงานร้านออฟฟิศ
พอ ชุด Type C เสีย แบตเตอรี่เสียนะครับทำให้
เออ เอสอีเอส อีสาม เอส อี
เครื่องเนี่ยมันเปิดไม่ติดเลยนะครับแต่ว่ามันเหมือนจะพยายามจะทำงานนะครับ
ลูกค้าเครื่อง
แต่
เดี๋ยวต้องถามเพื่อน
ตอนนี้เครื่องติดแล้วแต่ว่าสัญญาณไม่มา
แต่ เรื่องระบบชาร์จเนี่ยมันไม่สมบูรณ์นะครับมันเลยไฟเนี่ยไม่ไหลเข้าตัวแบตเตอรี่นะครับ
อืม
แล้วก็ไฟจากแบตเตอรี่ก็ไม่ได้ปล่อยออกมานะครับ เพื่อที่จะมาเลี้ยงเครื่องนะครับ ซึ่ง ตัวนี้มันเป็นเครื่อง สิบหก นิ้วนะครับ ค่อนข้างที่จะใช้ตัวกำลังไฟเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ จากแบตเตอรี่เองหรือจากตัวอะแดปเตอร์เองนะครับ แต่อะแดปเตอร์ก็ต้องเป็น แปดสิบห้า วัตต์นะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ก็ต้องเป็น มีกำลังไฟมากพอที่จะทำให้เครื่องมัน boost ขึ้นได้นะครับ ตอนนี้ก็ซ่อมเปิดติดแล้วนะครับ ชาร์จไฟได้ทั้งหมด เจ็ดสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ตอนนี้ก็ชาร์จขึ้นมาได้แล้ว สามารถ on แบตเตอรี่ได้นะครับ แล้วก็เสียบ ชาร์จนะครับ กระแส ผ่านตัว ยู เอส บี Type C นะครับ ตัวเช็คกระแส นะครับ ก็ขึ้นกระแสแอมป์นะครับ ด้านบนจะขึ้นเป็น ยี่สิบ โวลต์นะครับ ด้านล่างก็กระแสก็จะค่อยๆขึ้นนะครับ เข้าไปชาร์จแบตเตอรี่นะ
หาอะไรตรงไหนอ่ะหนาว
โอเคก็ เรียบร้อยนะครับสำหรับเครื่องตัวนี้ก็สรุปงานไว้เพียงสั้นๆเพียงเท่านี้นะ
ได้ power เป็นแบรนด์
อืม
ครับ ถ้าลูกค้ามีเครื่องมาในอาการประมาณ ประมาณนี้นะครับ ถ้ามีเครื่องมาอาการชาร์จไม่เข้านะครับ หรือว่าเปิดไม่ติดเลย ก็ ส่งเครื่องเข้ามาเช็คได้นะครับ ก็จะมี ช่างนะครับ เช็คเสนอราคาให้ก่อนซ่อมนะครับผม สาขานะครับ ก็สามารถเข้าไปดู สาขาตามห้างนะครับ บนหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ ก็จะมี พิกัดนะครับ มี location นะครับ อยู่ แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะครับ ก็สามารถติดต่อผ่านเบอร์มือถือนะครับ ติดต่อผ่าน Facebook Fanpage อ่า ไอ ดี ไลน์ นะครับ ก็ทุกอย่างอยู่บนหน้าเว็บไซต์หมดเลยนะครับสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนครับผมไปเจอกันใหม่ไลฟ์สดข้างหน้าครับ สวัสดี